อะไรอ่ะ ซี อาร์ เค พิมพ์คุงอยากกัดคุณ อะไรอ่ะ มาดู part นี้กันนะครับผม ห้าพันหกร้อย คอมเมนต์ ว้าว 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 ว่างเหรอ ว้าว เป็นอะไรกันมันเนี่ย อือหือ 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 อืมอืมอืมเงิน เงิน มึงก็ว่างนะ กูกด dislike ได้ไหมเนี่ย นี่ยังไม่จบนะมีอีกนะคุณผู้ชม พิมพ์คุง mini heart ให้กับคุณ อะไร นอกจากจะไม่ให้เฉียบนะจะให้ด้วยฮะ เหลือเชื่อ